การที่เราอยู่กับธรรมชาติ ทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็น อากาศบริสุทธิ์ ท่ามกลางสภาวะแวดล้อม อยู่ในชุมชนเมืองที่แออัด หันมาอยู่ที่บ้าน บ้านสวนโคกหนองนา ทำให้ปรับ ทัศนคติ ที่ดีเลยนะคะ ในการทำ โคกหนองนาโมเดล วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชม ไม้แดงต้นแดงที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนโคกหนองนานะคะ บริเวณบ้านสวนโคกหนองนา ด้านหน้าฝั่งนี้ทุกท่านจะเห็นว่าเป็นไม้ ต้นแดง ไม้แดงต้นแดงที่บ้านสวนโคกหนองนา ก็เริ่มมีการเจริญเติบโตให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยค่ะ การปลูกป่าเพื่อคืนสู่ธรรมชาติ ปรับบริบทพื้นที่ จากพื้นที่ท้องทุ่งนา กลายเป็นผืนต้นไม้ ผืนป่าที่ร่มเย็น ที่บ้านสวนโคกหนองนาก็มีการปลูกป่า ไม้ป่าไม้ยืนต้น ติ๊กพามาชมต้นแดงที่นี่นะคะ บริเวณด้านล่างจะเป็นที่โล่ง เป็นทางเดินโดยไม่รก ตัดกิ่งแขนงออก ไม่ให้ต้นไม้รกจนเกินไปนะคะ ทำให้ต้นไม้แดง มีลักษณะที่โล่งโปร่งและก็สูงขึ้นไป ช่วงฤดูหน้าฝนนี้ต้นไม้ เจริญเติบโตได้อย่างไวมากเลยนะคะ เนื่องจาก ปริมาณฝนทำให้ ต้นไม้ได้รับ จากธรรมชาติ รากก็จะมีการ แตกรากแทงรากที่ดี การปลูกไม้ ไม้ป่า ก็จะทำให้ รับบรรยากาศที่บริสุทธิ์ ต้นไม้เริ่มเจริญเติบโต ทำให้เห็นถึงอนาคตข้างหน้าเลยนะคะ การเป็นอยู่อนาคตข้างหน้า มีไม้ที่คอยหล่อเลี้ยง เป็นแหล่งอาหารที่ดีเลยนะคะ เหมือนดังมุมบ้านตรงนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้แดง ทำให้ ร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์เลยนะคะ การปลูกไม้แดงก็จะปลูกในลักษณะ เป็นสองต้นคู่ แล้วก็เว้นระยะทางเดิน ลักษณะการปลูกก็จะ ไม่ห่างกันมากนะคะ ต้นแดงไม้แดง ปลูกในระยะช่วงแรกก็จะทำให้ ลำต้นของเขามีการโค่นล้ม ได้อย่างง่ายเลยนะคะ ก็จะมีการผูกโยงเชือกไว้เพื่อที่จะยึดไม่ให้เขา มีการโค่นล้มนะคะ ติ๊กก็พาทุกท่านมาชม ไม้ป่ายืนต้นที่บ้านสวนโคกหนองนากันแล้วนะคะ ก็ได้เห็นถึงการเจริญเติบโตของไม้แดง เป็นไม้ที่เจริญเติบโตที่ไวมากเลยนะคะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบ ในการทำเกษตรโครงการโคกหนองนาโมเดล ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ